หลังจากที่เราไปดูข้าวโพดมาแล้วข้าวโพดกับ แล้วเราก็จะพามาดูกิ่งตอนที่เราตอนไว้นะคะ นี่เลย เราขายกิ่งพันธุ์ที่ใหญ่นะคะดูนะคะ เดี๋ยวจะให้เทียบดู ดูนิ้วก้อยนะคะนิ้วก้อย ดูนะคะ แต่ที่เราเคยซื้อมาน่ะมันจะขนาดนี้นะคะก็ นิ้วก้อยกับ กิ่งมัน เราซื้อมาน่ะจะกิ่งขนาดนี้นะคะตั้งแต่ก่อนหน้านี้ที่เรายังไม่ทันได้ตอนเราซื้อมาเข้ามาปลูกเหมือนกัน เราถึงเพิ่งมาตอนทีหลัง นี่ดูนะคะแต่กิ่งพันธุ์ของเราที่เราขายอ่ะจะเป็นกิ่งแบบนี้นะคะ หุ้มตอนขนาดนี้นะคะขายกิ่งพันละ25 บาทนะคะ ถ้าเกิด ใครที่จะ อยากได้20อะไรเงี้ยต้องมีค่าส่งเองนะคะก็เหมือนทุกสวน20 บาทก็มีค่าส่งเองทั้งนั้นนะคะกิ่งพันธุ์ เพราะว่ายิ่งกิ่งตอนมันใหญ่เท่าไหร่มันก็ยิ่งจะหนักนะคะ แล้วเวลาการขนส่งอ่ะมันก็จะแพงนะคะก็โปรดทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะแล้วค่ากล่องอีกอ่ะ ค่าสกอตเทปอีกอ่ะ มาหลายอย่างนะคะแล้วก็ค่าพวกวัสดุที่เราทำนี่อีกอ่ะในถุงดำก่อนนะคะ ต้องเพาะชำในถุงดำนะคะ เพื่อความให้มันเจริญเติบโตแข็งแรงนะคะก่อนที่จะไปนำไปปลูกนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่รอดนะคะถ้าเกิดทำวิธีเหมือนเราเนี่ย มันจะฟื้นง่ายแล้วมันจะ โตเร็วนะคะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรพืชทุกอย่างถ้าทำตามขั้นตอนที่เราบอกเนี่ยมันจะโตเร็ว ไม่ใช่ว่าจะนำกิ่งแบบนี้ไปปักชำในดินเลยมันไม่ได้นะคะ ถ้า รากจาก รากตรงนี้กับขุยมะพร้าวมันแตกออกจากกันอะเราเคยลองแล้วมันไม่รอดค่ะ เราซื้อมาก่อนแล้วไม่งั้นเราจะตอนขายเหรอคะอยากให้ทุกคนอะ ได้ ของที่มีคุณภาพเหมือนส่วนที่เรา ทำให้เพราะว่าเราทำกับมือเองนะคะ ถ้าใครอยากได้ถูกๆอ่ะต้องออกค่าส่งเองถ้าหน้าสวนน่ะ ถ้าต่างจังหวัดอะไรเงี้ยหน้าสวน ก็จะมีลดราคาอีกทักมานะคะถ้าใครซื้อเยอะถึงจะลดได้นะคะถ้ามารับหน้าสวนถ้าเกิดราคาต่ำกว่านี้เราก็คงไปไม่ไหวนะคะเพราะว่าวัสดุทุกอย่างที่เราทำอ่ะมันต้องใช้เงินแล้วก็มันก็แพงขึ้นนะคะตอนนี้ทุกอย่างแพงหมดกากมะพร้าวก็แพง จะเป็นสายรัดนี่ก็แพงนะคะ ถุงหุ้มตอนหนังยาง หนึ่งเห็นไหมคะมันจะมีหนังยางแล้วก็2ถุงนี่3สายรัด4ขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็เวลาเราตัดไปส่งลูกค้าเราต้องใช้เป็นกล่องมาตรฐานต้องใช้กล่องมาตรฐานนะคะที่เขากำหนดให้ นะคะ เราถึงจะเอากิ่งฝรั่งของเราลงไปในกล่องได้นะคะ ไม่งั้นมาลงกล่องไม่ได้แล้วคราวนี้เวลาลูกค้า รับของเราไปมีบริการ ดูแลหลังการขายนะคะว่าต้องปลูกยังไงทำยังไงตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงเก็บลูกนะคะว่าเรามีวิธีทำกันยังไงแล้วก็สอบถามเข้ามาได้ที่ไร่วรรณชานะคะเดี๋ยวเราจะบอกอยู่นะคะ อ๋อแล้วอีกหนึ่งอย่างนึง เรามีเคมด้วยถ้าเกิดของใครมันเอาไปปลูกเราไม่รอดนะคะแบบ เราเอาไปเพาะชำในถุงแล้วมันไม่รอดอะไรเงี้ย ถึงเคมนะคะต้องถ่ายวิดีโอไว้ให้เราดูด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัว แล้วก็เวลาส่งก็ยื่นบุ๋งยื่นเบลถึงจะไม่มีเก็บปลายทาง มันก็มีความเสี่ยงเท่าๆกันนะคะคนซื้อกับคนขายถ้าคนซื้อ เก็บเงินปลายทางบางคนไม่รับของให้ของตีกลับ ทางไร่เราก็เสียหายนะคะถ้าเกิดคนขายเขาโอนตังมา ไม่ส่งของให้เขา คนซื้อก็จะเสียหายนะคะ อย่างนี้เราก็ใช้วิธียื่นหมูยื่นแมวเราจะได้แฟร์ๆนะคะ ทางสวนกับ ทางคนขายนะคะ จะได้ไม่ ผิดใจกันหรือว่า มีเรื่องกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาการส่งของเราอ่ะจะมีสลิปยืนยันการส่งให้ลูกค้าทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดเราส่งสลิปไปลูกค้าก็ต้องโอนตังมาพอโอนตังเสร็จก็ต้องส่งสลิปเช่นกันนะคะ นี่แหละเขาเรียกว่ายื่นหมูยื่นแมวนะคะเป็นการที่ยุติธรรมระหว่างคนซื้อกับคนขายนะคะ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะคะ เผื่อที่เราจะมีกำลังใจทำคลิปดีๆมาให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ